พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อมือเช้านี้นนทิยาได้โอนเงินเข้าบัญชีพ่อ500เป็นเงินของ FC เด้อค่ะ โอนมาให้พ่อ
ครับครับ
FC เพิ่นซื้อคุณวิเชียน500 บาทนะคะ เพิ่นทำบุญกับพ่อสุรินทร์นะคะอวยพรให้เพิ่นนะค่ะ
ครับผมขออวยพรให้ขออวยพรให้เป็นมีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรงมีเงินแสนเงินล้านให้จับเงินล้านไว้ๆนะครับเด้อ
ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุแทน FC ค่ะหนูค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเก็บก็เลขความฝันนะคะ ความฝันของพ่อคนสุรินทร์นะคะ เพิ่นฝันได้เลขแล้วเพิ่นเอาให้คนข้างบ้านไปเสี่ยง คนข้างบ้านเอาไปเสี่ยงเลขหางเดียวกับฝันว่าตำรวจจับนะคะ แล้วก็มีเสียงผู้ชายมาย้ำให้นะคะ ว่าเลขจะออกตัวนี้เลขจะออกตัวนี้นะคะ เป็นเลขสองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อได้ยินค่ะว่าพ่อฝันดีป่ะค่ะ
ครับ
นางฟ้าเพิ่นมาอีกแล้วบ่พ่อ
มากกว่าคนมากหลายมือละพอแต่เจียงเลขน้ำเป็นนี่ มันนี่เป็นมือขึ้นพอนอนสุดเสียบคือคนนอนมาเว่าหน้านอนเสีย
ค่ะ
ตั้งแต่พอปล่อยเลขไป ไปสองมือ ครับนางฟ้าเพิ่นก็มา เพิ่นมาสององค์เพิ่นไหน เพิ่นบอกว่าจังซี่เพิ่นว่า เพิ่นเอาเงินมาให้พ่อ เพิ่นว่าเพิ่นอยากเงินซื้อยาบ่พอ ตั้งแต่เอาเงินมา เอาเงินไม่พอนานนอนเสีย
ค่ะ
ที่นี่ เพิ่นก็มาให้อีก16 บาท
มื้อนั้นเพิ่นเอามาให้30 บาทแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นบ่ องค์ที่มันองค์ที่เพิ่นเอามา240 บาทเพิ่นเอามาอีก16 บาท แต่ว่าองค์ที่เอามาให้35 บาทมันหันเพิ่นมาสององค์ไหน
ค่ะ
เพิ่นมาให้ สะดวกจำได้ โอ้จำได้ เอามาให้500 500กับ4 บาท
ให้500กับ4 บาท องค์ที่เพิ่นให้งวดที่ผ่านมาเนี่ยเป็น241งวดนี้เอามาให้16
ครับ ทุกที่นะ
บาทบ่พ่อ ตั้งแต่ต้องงวดเพิ่นให้30บ่แม่นบ่ค่ะ
แม่นดูคนใน30 บาทที่นั่นเพิ่นพอแต่พอปล่อยได้ปล่อยพอแต่พอว่าให้นอนที่ยาพังนะ ที่เพิ่นก็มาย่ำขึ้นในเด้ เพิ่นก็มาบอกว่าโอ้ยแม่ยันเจ้าสี่เจ้าบ่พอ เอานี่แม่ไม่อยู่16 บาท ที่นี่องค์ที่เป็นเคยให้เอาเคยถือเงินมา อันงวดที่แล้วมันถือมา35 บาทนะนนเจีย ปันถือมา200ปันบอกปันถือมา504 บาท
504 บาท
504 บาทนั่นนะ504นะ
504อีกองค์หนึ่ง16
ครับ
16มีซ้ำ
ทีนี้มาขึ้นพอก็เลยเสียงเด็ก16เสียงสองเสียงไปเมื่อละอันพอ มาเด็ก16นะที่นี่พอมาขึ้นเนี่ยพอก็เลยฝัน มันเสือกคือจังใครมีคนมาเว่า ต้นที่แจ้งนะนนทิยา
ค่ะ
พันวายตะกี้พันว่ากูบอกกันตัวบริเลขมันจอก16คนมาอย่างที่
อ
คนมาอืกสองเทีย
ม
กูบอกกันตัว ว่าเลขสิบอก16คนมาคนบอกจังที่
อืมเพิ่นว่าเลขจะออก16
แม่กูบอกกันตัวว่าเลขมันจอก16คนมาที่ ขนมสองเทียพอ โทรหานนทิยา
เลข
ที่แรกพอว่าจิตปุณจะหลายมือคนพอว่าขึ้นบ้านนะ เจ้าคนเมามันขึ้นคนออกคนว่าที่วันสิแจ้งนะ แล้วมันหนาวแห้งพอกันนอนจะวัดแจ้งมาขึ้น
เลขจะออก16เพิ่นบอกบ่ค่ะว่าเลขจะออก16นี่จะออกบนหรือออกล่าง
บอกคนบ่ได้บอก มันบอกว่ากูบอกแล้วตัวว่าได้สิบอกเดี๋ยว16คนว่า
อืม อืม
มันว่าจริงๆเลย มันบอกอยู่สองเทีย ได้ยินชัดเจน กูบอกแล้วตัวว่าเลขจะบอก16กูบอกแล้วตัวว่าเลขจะบอก16คนน่ะ
อืมบอกแล้วว่าเลขจะออก16คลิปนี้คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายบ่นี่พ่อ
พอ ถ้าขันมันชัดเจนจังสี่เห็นมันเป็นรอยจังสี่พอกับมันเจ้ละ มันเจ้เลยล่ะว่าเลข16ตรงคือจังปฏิมาจริงๆนะ
ค่ะ
พอเลยมันเจ้ พอเจียงอยู่สองมือ ครับมือขึ้นเนี่ยมือมันถึงแจ้งแหละเป็นโม่ กูบอกแล้วตัวโอลิกจะออก16กันว่า กูบอกแล้วตัวโอลิกจะบอกว่า16แหละคนว่าเป็นบอกแบบดังแต่กินนะ
อืม เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายค่ะพ่อ
ผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
พอก็ได้มันใจว่ามันจ่อดีบ่เป็นจังมาบอกจริงๆนะ
ก็บ่แน่
แต่เลขที่พอมาอีดีคือเลขที่กุญแจรถพอเนี่ย
กุญแจ2
มันหักมันหันมันเจียนอ่ะ แต่ว่ามันมาบอกในที่พอก็
3223 นะคะ
เอาตัวนี้แล้ว เอาเลขที่โมงนะ
อ๋อ
เมื่อมองคำอันโมเขาจิ พอเขียนไหนไปเสียงหน้านอเทีย
ค่ะ
เขาก็มาบอกพอฟังว่า ผัวเขาฝันว่า ตำรวจจับเขา
เพิ่นเอาเลขตัวใดไปเสี่ยงค่ะ
16พอเขียน16ไปเขาเจ็บ
อ๋อความเป็นจริงนี่เลข16ฝันได้2มื้อแล้วบ่ค่ะ
แต่กวน
ก็เลยให้เพิ่นเอาไปเสี่ยงเลข16ฝันว่าตำรวจจับ
เนี่ย
เพิ่นบ่ได้เขียนกลับแม่นบ่ค่ะ16ตรงๆ
พอเขียน1661หลายเขาให้เขาเจียนนะแต่ว่าพอเขียนพอจะพอเขียนแดงแง่พอเขียน16ไปซื้อ
ค่ะ
เราก็ได้มาจำจังเลยว่าผู้บอกแต่ตัวโอเด็กมาสอบ16ระวังที่
ค่ะ
พอกับได้มันเจ้าห้าเลข16เนี่ยว่ามันจอบแต่เลขอันทุนที่พอประเทศนิดเตียงพอเป็นพ่วงมาบอกนะ
ค่ะ
แต่ว่าเลข16พอมันใจกูโม่จันดอก
สรุ ปว่าคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายบ่ค่ะพ่อ
แต่เอาก็คงจะใส่ได้ แต่ว่าพอที่จะบอกนี่
โค้ง
พออยากให้ FC ผู้เป็น ได้ไปหาซื้อ ลอตเตอรี่ทำหน้า ปัญหามันเป็นโศกเป็นลาภนะน้องเสีย
ค่ะ
คนใจคือว่าจังไม่หรอก แต่พอซื้อว่า แค่มันเรามามือสุดท้ายจังมือนี้ออกเดี๋ยวพอจะโจ้ไม่ดอก
ก็โทรได้อีกอยู่โทรได้อีก
แต่ว่า ตอนนี้พอ ว่าเด็ก16มันจะมาคิดว่านะ คือจังมันจะมา
ค่ะ อ้าวสรุปว่า โค้งที่สองหรือโค้งสุดท้ายนี่ของพ่อฝันว่าเพิ่นมาย้ำให้ว่าเลขจะออก16พ่อเอาเลข16ไปให้คนข้างบ้านเสี่ยงคนที่เคยฝันเคยเสี่ยงเลขแม่นเพิ่นฝันว่าตำรวจจับคือเลข1661นี่มันบ่คะพ่อ
แม่นดูแม่นดู
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินนะคะเสียงสัมภาษณ์นนทิยากับพ่อคนสุรินทร์นะคะในงวดวันที่1 ธันวาคม 2566นะคะ เพิ่นฝันดีแล้วเพิ่นก็อดบ่ได้นะคะมื้อนี้โทรหานนทิยา2สาย3สายนะคะ เพิ่นอยากจะแบ่งปันย่านพ่อแม่พี่น้อง FC ไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่ทันนะคะถ้าปล่อยซ่าก็ จะว่าลอกเลื่อนการบ้านนะคะสรุปว่าแนวทางของพ่อคนสุรินทร์งวดวันที่1 ธันวาคม 2566นะคะเพิ่นมาย้ำให้กับ มีซัมนี่นะคะเน้นที่16นะคะสำหรับหา04นี่เป็นนางป้าเพิ่นเอาเงินมา ให้นะคะมาทำบุญนำกับเอามาให้ซื้อยานะคะเอามาเพิ่ม16 บาทแล้ว เสียงผู้ชายก็มาย้ำให้ว่าเลขจะออก16นะคะเลขจะออก16เพิ่นเอาเลข16ให้คนข้างบ้านไปเสี่ยงกับฝันว่าตำรวจจับนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพ่อคนสุรินทร์นะคะ